สบายดีพี่น้อง พ้อกันกับบ่าวกุยเด้อพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวกุยสิมาเฮ็ดเซ็นก๋วยจั๊บญวนพี่น้องหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า จื่อได้บ่คลิปก่อนเห็นบ่าวกุยสั่งมาแต่บ้านพี่น้องโลนึงร้อยแปดสิบบาท บัดนี้บ่าวกุยก็เลยสิมาเฮ็ดกินเองสิลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะพี่น้องเด้อ บ่าวกุยก็มีแป้งแป้งข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยแป้งตาเว้าเนาะแป้งขนมปังแล้วก็มีแป้งแป้งมันพี่น้อง นี่เดี๋ยวคุยสิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นเส้นก๋วยจั๊บลาวหรือบ่พี่น้องเบิ่งมาเบิ่งนำกันเนาะ น้ำน้ำต้องต้องให้มันฟดๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเส้นมันจังสิสุกแล้วมันบ่ขาด เดี๋ยวบ่คุยเติมน้ำก่อนมันเริ่มบกแล้ว เพราะว่าคันน้ำมันบ่ฟดนี่เส้นมันสิขาดพี่น้องมันก็สิบ่งามเนาะ เหมือนแต่ ผสมใส่เลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ต้องหลายแป้งตัวนี้เน้นเน้นแป้งมันพุ่นพี่น้องเลย บ่าวกุยเคยเฮ็ดเทื่อนึงโดนนี่แหละแต่ว่ามันเส้นบ่งามปานใด บัดนี้บ่าวกุยก็คิดว่าคือสิจับจุดมันได้แล้วแหละ นี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือผสมกันแล้วเนาะบ่าวกุยผสมกันแล้วเรียบร้อย ถ้านั่นได้หน่อยเดี๋ยวบ่าวกุยสิมาอันขันใส่ไม้พี่น้องเลย เดี๋ยวคุยใส่ผักกันเปื่อนก่อนเด้อมันสิเปื่อน เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเลย สั่งเข้ามาแต่บ้านงวดก่อนมาคุยมาถ่ายคลิปเฮ็ดอันนั้นกินนะพี่น้องมัน โลร้อยแปดสิบบาทเนาะ ถ้าว่าซื้ออยู่บ้านก็ สิบพันกีบหรือว่าสี่สิบบาทแต่ว่าบ่าวกุยสั่งเข้ามาก็เสียค่าส่งแหน่ยังไงก็เป็นเรื่องปกติเนาะบัดนี้บ่าวกุยก็สิลองเฮ็ดกินเองเนาะ มื้อนี้หยุดเวียกคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดงานดอก บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดอกพี่น้อง เดี๋ยวคุยสิเอาน้ำที่บ่าวกุยต้มเทใส่เนาะพี่น้องน้ำต้มให้มันเดือดๆพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำน้ำบ่าวกุยเดือดๆเลยนะพี่น้องเนาะน้ำที่บ่าวกุยต้มเนาะ นี่ ยังร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคุยสิผสมใส่เลยเนาะ โอ้ร้อนหลายร้อนหลาย ผสมใส่แล้วก็ฟ้าวคนเข้าพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวบ่คุยสิฟ้าวคนก่อนพี่น้องมันสิสุกก่อน นี่เนาะ <coughs> ให้มีเครื่องตีก็เอาตีแป้งใส่กันก็ได้พี่น้องแต่ว่าบ่คุยบ่มีเนาะ นี่พี่น้องมันก็สิเป็นก้อนเนาะเดี๋ยวเราก็สิมานวด ให้มันเย็นๆก่อนจักหน่อยแล้วก็มานวดพี่น้องแต่ว่าให้มันเข้ากับนวดช่วงที่มันแบบ อุ่นๆส่ำนึงพี่น้องคันมันเย็นแห้งมันสิบ่อันนี้เนาะ เดี๋ยวบ่คุยเติมน้ำอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เนาะ ประมาณนี้พี่น้องง่ายๆ เดี๋ยวบ่าวกุยสินวดแป้งมันด้วยนวดด้วยมือเฮานี่แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวกุยล้างมือก่อน แล้วก็เตรียมแป้งเตรียมแป้งใบห้วยหน่อยนึงพี่น้อง บ่ได้ยากจักดี บ่ได้ยากจักหน่อย เฮาก็นวดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนวดไปเรื่อยๆจังซี่แหละ ให้ให้เนื้อให้แป้งที่ว่าเฮา แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าเอ้ยแป้งขนมปังนะพี่น้องให้มันเข้ากัน แป้งจนนวดจนมันเย็นพุ่นนะพี่น้องเอ้ย จนมันจับกันเป็นก้อนแล้วเฮาจังมา มาตัดเป็นเส้นอีกเทื่อนึงเนาะไผมีเครื่อง เครื่องแบบว่าเฮ็ดเป็นเส้นก็ใส่เครื่องก็ได้ถ้าบ่มีเครื่องก็ใส่มีดตัดเอาพี่น้องเอ้ย ใส่มีดซอยมีดหั่นเอา นี่แหละ นวดไปจนให้เนื้อมันเนียนพุ่นใดพี่น้องแม่นสิว่าส่ำนี้ก็ได้ได้บ่แม่นเนาะ นี่ เนื้อแป้ง ยังอันนี้ยังบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องตัวนี้ก็คือเป็นแป้งที่ว่ากุยนวดแล้วเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็ว่ากุยก็เบิ่งว่าคือมันสิได้แต่บัดนี้ก็เลยแบ่งมาเป็นได้เป็นสี่ก้อนพี่น้องเดี๋ยวว่ากุยก็สิมาตัดเป็นเส้นแต่ว่าบ่กุยมีเครื่องเฮ็ดเป็นเส้นเนาะเป็นคือบ่กุยคิดได้บ่ล่ะพี่น้องลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เฮานวดแล้วเฮาก็ปะให้แป้งมันแห้งเพราะเพราะว่าเอ้ยให้มันเย็นพี่น้องคันมันร้อนหั่นเฮาไปบีบใส่เครื่องนวดมันสิบ่เป็นเส้นเพิ่นว่านะบ่กุยก็บ่ฮู้กันว่าสิเป็นหรือบ่เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน ใส่เลยเนาะ เรากุยสั่งมาแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่เนาะแล้วก็เฮาก็ต้องเตรียมแป้งที่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดบ่ให้เส้นมันติดกันนำพี่น้อง ก็ใส่แป้ง แป้งมันคือเก่าเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวกูสิบีบเบิ่งเลยเนาะเป็นได้บ่ เด้อพี่น้อง แสดงว่าแป้งของบ่าวกุยมันบ่ทันเย็นแรงพี่น้องเพราะว่า มันเฮ็ดให้เนื้อเนื้อเนื้อเส้นมันติดกันเนาะ สิประมาณนี้ แสดงว่าแป้งของบ่าวกุยมันมันอันนี้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่มันเป็นก้อนมันบ่เป็นเส้นซ้ำพี่น้องบ่าวกุยก็จะได้ตัดเอาเลยเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นโอเคเอาไหมบ่เป็นหยังเส้นมันกันบ่าวกุยเส้นสดพี่น้องเอ้ยเส้นสดเส้นสดเนาะเส้นสดพี่น้องเด้สรุปสั้นๆก็คือบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวบ่กุยสิสิสิซอยเอาเนาะสิเอามีดตัดเอาพี่น้องนี่เนาะพี่น้องเส้นที่ว่าบ่าวกุยใส่เครื่องตัวนี้บีบนะพี่น้องเนาะซ้ำนี่แหละอันนี้คือเซ็นก๋วยเตี๋ยวญวนนะพี่น้องเนาะ